ครบ1 อาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็เลยมา follow up กับคุณหมอนะคะ หลังจากทำเลสิกตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ก็จริงๆแล้วหลายคนถามว่ามองเห็นชัดหรือยังหลังจากที่ทำจริง ๆ มันเห็นตั้งแต่ตอนวันแรกเลย ทุกคนทำเสร็จแล้วคุณหมอจากกลัวตาบอดมากกลัวมองอะไรไม่เห็นแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นนะคะ เหมือนแบบหน้าจอโทรศัพท์อะค่ะมันไม่ได้เช็ด
เออโอ้
feel แบบนั้นเออ feel เหมือนแบบมองเห็นทุกอย่างเลยนะทุกคนแต่แค่มันยังไม่ชัดเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เราอะค่ะตรงกล้องอะมันไม่ได้เช็ดแค่นั้นเองแล้วมันก็จะค่อยๆ ชัดไปเรื่อยๆ ก็คือตอบได้อ่านได้นะคะ แต่ว่าบางทีเล็กมากๆอะไรเงี้ยเราจะยังแบบมัวๆอยู่ แล้วก็การใช้ชีวิตก็คือปกติเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมองไม่เห็นหรือว่าแบบใช้ชีวิตลำบากอะไร จากที่ตรวจมาแล้วคือเป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะคะ1สัปดาห์หลังทำ relex Smile แผลมันแทบมองไม่เห็นแล้วนะคะ ตาแบบสวยเลยนะคะ
ก็คือหลังจากนี้ประมาณสัก1-3 เดือนก็คือจะชัดขึ้น
ใช่ จะคมที่สุด
แต่จริงๆคือจ๋าเห็นตัวหนังสืออะแล้วเฮ้ยเพิ่งสังเกตตัวเองอ่านออกแล้ว
โอ้
แต่ปกติก็คือแบบมองไม่เห็นเลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่แว่น
โอ้ยดีใจ
อันนี้ก็คือเห็นแต่แค่มันแบบมัวมัวๆเหมือนแบบหมอกๆนิดนึง
เออ เออเดี๋ยวจะดีขึ้นอีกนะคะ
ใครสนใจนะคะ อยากที่จะทำเลสิกก็มาทำได้นะคะ ที่คุณหมอลูกเกดนะคะ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์นะคะ ดูแลบริการดีให้คำปรึกษาดีที่สำคัญคือฝีมือแบบนี้เลยค่ะทุกคน